ครับก็สำบายดีครับมีรักแฟนรายการที่เคารพสุขุสุขคนครับพี่น้องมื้อนี้ผู้ค้าหนุ่มน้อยน้ำมนต์คนบ้านไผ่ครับหนุ่มบ้านไผ่คนโปคนโซ่ผู้หายใหญ่นั่นละหนุ่มใหญ่ในตาสีเล็กหนีสินพอประมาณและบานปลายถนนเดินได้เป็นบางสายเพราะว่ายันเจ้าหนีเห็นครับพี่น้อง <laughs> เอาเอามื้อนี้ก็มาแปลกครับพี่น้องมื้อนี้ก็มาแปลกอยู่ครับพี่น้องเพราะว่าอ่าในสิ่งที่เฮ็ดที่ทำมันก็ทำไปเรื่อยๆครับบ่ว่าสิเป็นการปลูกต้นมะเขือบ่ว่าสิเป็นการปลูกต้นมะถั่วปลูกต้นมะถั่วออกไปเบิดแล้วเดี๋ยวนี้อืมก็ปลูกต้นมะถั่วต้นมะไอ้ผักแค่ต้นหยังแหน่บ่ปลูกไปดีละอืมต้นนั้นอันอันอ่าอิหยังกันเนาะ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 อืมดอกสีฟ้าๆเลยไหมอิหยังก่อนล่ะ <laughs> เอาฝาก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 ไว้ครับพี่น้องเป็นคติพจน์เป็นคติแต่เป็นคติเตือนใจเป็นคติที่อ่าใช้ได้อยู่ตลอดเวลาเนื่องจากว่าการอ่าทำมาประกอบสัมมาอาชีพมันแตกต่างกันครับพี่น้องอืมเพิ่นก็มีอยู่ว่าจังซี่ครับมีเงินมีพี่มีน้องมีทองมีน้องบ่ขาดตอนมีมีแต่คนนับญาติตอนขาดมองหาญาติก็บ่มีสังคมสมัยนี้พอได้ดีก็นับญาติพอกูพลาดก็ซ้ำเติมแต่กูบ่อวดกะบ่ได้แปลว่ากูบ่มีแค่บางทีกูกะบ่อยากให้ไผมาเสือกในวันที่กูล้มกูจำได้เบิดไผเหยียบย่ำกูแน่ไผพากูไปต่อคนจริงเขาบ่เบ่งคนเก่งเขาบ่อวดเขาบ่ขี้โม้จำไว้ครับพี่น้องกะอย่าลืมครับพี่น้องคันยามมีเขาก็เอิ้นว่าพี่ว่าน้องนั่นละยามมียามมีกะมีเงินกะเขาก็เอิ้นว่าพี่ว่าน้องบ่อึด <laughs> บ่อึดครับพี่น้องมีทองกะพี่น้องกะบ่อึด <laughs> พี่น้องกะบ่อึดครับแต่ตอน ตอนมีก็มีคนนับญาติคือว่านั่นล่ะครับพี่น้อง ตอนมีก็มีคนนับญาติ แต่ว่าตอนขาดครับพี่น้อง ตอนขาด ตอนขาด มองหาญาติก็บ่มีครับพี่น้อง โอ้ย มันมองไปหาเลย หาเลยคันพ่อเสียแล้ว <laughs> อื้อคันพ่อซะแล้วครับพี่น้อง <laughs> สังคมสมัยซุมื้อนี้อืมพ่อได้ดีก็นับญาติครับพี่น้อง โอ้พ่ออันนั้นเป็นอันนี้เป็นอันนี้มาเออโอ้พี่น้องตูตัวพี่น้องตูตัวสันตัวอืม พ่อกูพลาดกลับมาซ้ำเติมกูอีก <laughs> แม่นแล้ว มึงใช้เงินบ่เป็นว่าซั่นแล้วล่ะเออ มึงใช้เงินบ่เป็นใช้เงินสุรุ่ยสุร่ายให้มันเบิดว่าซั่นเด้บัดนี้ <laughs> โอ้ย ก็กูแค่บ่อยากอวดก็บ่ได้แปลว่ากูบ่มีว่า <laughs> กูแค่บ่อยากอวดก็คือแปลแปลว่ากูบ่ได้มีอืมบ่ได้แปลว่ากูบ่มี แต่ว่า มีบางที่ก็กูก็บ่อยากให้ผู้อื่นนั่นมาเสียกนำมาเสือกนำครับพี่น้องเอา ในวันที่กูล้มกูก็จำได้ดีว่าว่าไผแน่ที่พากูอ่าว่าไผแน่ย่ำย่ำซ้ำเติมกูเออ <laughs> ว่าซ้ำซ้ำเติมกู แต่ว่ามีไผแน่พากูไปต่อก็คือเออสมมุติว่าอ่าไปแล้วไปไปแล้วแล้วก็อืม เอาเอาจังซี่ให้ยืมเงินก่อนก็ได้ <laughs> ไปต่อครับพี่น้อง ไปต่อ <laughs> คน เออ มีไผแน่ที่เหยียบเหยียบย่ำซ้ำเติมกูแล้วผ่านมีไผแน่ที่คอยส่งเสริมกูให้กูไปต่อ คนจริงเขาบ่อวดเบ่งหรอกครับพี่น้อง คนจริงครับพี่น้อง ก็คน คนเก่งเขาบ่ขี้โม้ครับ เขาบ่คุยใหญ่คุยโตครับ เอ้า ก็ฝากไว้ฝากไว้ครับพี่น้องฝากไว้กดไลค์กดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์แล้วก็กดแชร์ให้ผมแน่กะขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆกะ ฝาก ความคิดฮอดคิดถึงไปฮอดพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยเนี่ย แล้วก็พี่น้องที่อยู่ต่างประเทศเนี่ยครับพี่น้องบ่ว่าสิเป็นสหรัฐอเมริกาบ่ว่าสิเป็นอ่า ฝรั่งเศสนี่นะครับพี่น้องอ้าวกะขอบคุณหลายๆครับกะตลอดจนประเทศที่บ่ได้เอ่ยถึงนั่นละอืมเอ้ากะขอบคุณหลายๆขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ